ซีรีส์3ตอนซ่อนเงื่อน ตอน เสียงปริศนา 3 หลังจากวันนั้นผมเริ่มสืบหาข้อมูลผีผู้หญิง จนเจอข่าวเก่าเมื่อ 5 ปีก่อน พนักงานหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในห้องประชุม เธอถูกกล่าวหาว่าแอบส่งข้อมูลลับของบริษัท ทั้งที่ไม่มีหลักฐานชัดเจน ไม่มีใครฟังคำอธิบายของเธอ เธอถูกไล่ออกสุดท้ายเธอฆ่าตัวตายในคืนนั้น และคนที่กล่าวหาเธอคือหัวหน้างานปัจจุบัน คืนนั้นเองผมได้ยินเสียงกระซิบใกล้หูอีกครั้ง ช่วยฉันด้วย อย่าให้ประวัติซ้ำรอย ผมเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมทีมฟัง แต่กลับไม่มีใครเชื่อและเริ่มนินทาผมลับหลัง ไม่นานผมกลายเป็นคนที่ถูกเพ่งเล็งว่าอาจเป็นตัวปัญหาสุดท้าย HR เรียกผมเข้าไปพร้อมซองเอกสาร ในนั้นคือใบแจ้งออกจากงาน เหตุผลคือ มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและทำลายข้อมูลภายใน ตอนเดินออกจากออฟฟิศผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่เงียบๆที่มุมตึก เธอคือผีผู้หญิง เธอสบตากับผมแล้วพูดว่า ขอบใจนะ อย่างน้อยก็มีคนฟังฉันสักที จากนั้นเธอก็จางหายไป ขอไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ